เป็นเบื้องผู้พยายามนี่ได้เปิดบานก่อนอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติลักสิบหกวางมาจากานี้ขึ้นเสียมพอนออกมาเห็นบอนยิงเป็นประตูโอ้โหจนได้แล้วประตูที่สำคัญมาแล้วอคนไทยเป็นเป็นวิลกอนะอ่ะประตูประตูคลายความกดดันของเจ้าบ้านมาแล้ววิลกรน ยิงให้ครับหลวงขวบางออกน้ำหนึ่งศูนย์นะผู้ชมขอเพียงแต่ซื้อกอดประตูนี่ได้ประตูที่ไปเสียมพรออกมาตีบานบ้ทึกนกขอพี่ป้าของเสียมพรผู้ช่วยผลตัดสินยกป้ายต่อเวลาสามนาทีโอ้พิษพลาดเสียหายเลยสำหรับเสียมพรแสงสงงว่างออกมาทุกบานโบ้ทึกบานโบดีนะบานมาเข้าทางนีลก่อนแปดเน้นๆบานไปถึก เสาและเข้าประตูเอาละสามคะแนนในบ้านเป็นสามคะแนนทบิทจะได้หรือร์นะูกการน้ำขันแขวงการน้ำขันนครตอนนี้มีหอยยิ้มขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่กดดันมาตลอด90นาทีด้วยกันสารน้บานออกูษษุตสินเปาวิทย์จบการแข่งันก็เป็นกันว่าทั้งลวมพระบางเอฟซเอาชนะ เลี้ยงจันเดซี่ไปได้ด้วยผลสกอรหนึ่งประตูสูตรเนาะถือว่าเป็น3คะแนนนับบิดในการให้แข่งบันเต้เป๊บซี่แล้วลีกหนึ่งในบ้านของตนเองเนาะ 我们是人民的子弟兵，时刻准备着。Uh!

ยังได้อยู่สร้างน้อยคุณประจันคุณประจันบนเข่าซ้ายยิงอีกเดืมอุ่ง,ง,ง,งาาน,นี่เฮียพ่อยบุพการยิงของหมายเลขสิบเอ็ดสร้างน้อยคืนน้ำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ตามบูดาินบาวายัางสร้างห้อยได้เปียบเล่นยาวเลยโอชอโอเอ,อ,อ,อ้ยขึ้นมาเจมไปทั้งดูคาสู่คาตั้งยิงลูกนี้เอ,อียมห้อยโอ้ยิงลูกนี้สวยงามการยิงของหมายเลขสิเบเอ็ดลูคาสสองประตูแล้วโอ้ลากบอลมาจาังหวะเดียวแล้วก็จบ ได้โอกาสขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จบได้